สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่ Fun Unlimit ออกลายซ่า ใหม่ เค เอฟ ซี Cream Ball สนุกกรุบกรอบและเนียนนุ่มในกลมเดียว
ยังคงอยู่กับการรับน้องอันแสบสันกับเราสองคนและขนมจีนในรายการภารกิจ SEEDSAAD ตอนรับน้องหรรษาฮาซีด
แต่เห็นทีนะครับว่าเราสองคนจะพูดมากกันไม่ได้แล้วเฟิร์นรุ่นพี่คณะ SEEDSAAD กำลังรอเราสองคนอยู่ ไม่รู้ว่าไปสายจะโดนลงโทษหรือเปล่า
น่ากลัวน่ากลัวเหมือนเต่าเลยว่ะ
กัดหัวอะไร
หลังจากที่น้องใหม่แห่งคณะ SEEDSAAD ได้พบกับรุ่นพี่ขาโหดไปกันแบบหอมปากหอมคอกันแล้วนะครับ ทีนี้จะต้องมาดูกันครับว่ารุ่นพี่ขาโหดของเราจะทำอะไรให้กับน้องๆใจฟอกันอีก
และสิ่งต่อไปที่ต้องทำในคณะนี้ก็คือการต้องร้องเพลงคณะ
เพลงคณะของเราเป็นเพลงที่มีประวัติมายาวนาน น้องๆทุกคนจะเป็นน้องของคณะ SEEDSAAD จริง ๆ ได้ต้องร้องเพลงนี้และเต้นเพลงนี้ได้ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ทำไมพวกคุณไม่มี energy กันเลยครับ
โอ้โหหนังนั่งที่ไม่น่าพูดภาษาอังกฤษเป็น
energy ครับ energy อ่ะ power ฮะ
คุณพร้อมที่จะเข้าบททดสอบการเป็นน้องคณะ SEEDSAAD อย่างจริง ๆ หรือยัง
พร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมก็ได้แต่คุณยังร้องเพลงนี้ไม่ได้นี่
ใช่
ไม่มีใครสอนคุณ
เพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกค่ะพี่
พี่เอ็น
พี่เอ็น
ทำไมไม่สอนน้องออกมา
ออกมา ให้พวกคุณอยู่ในแถวอย่างมีระเบียบ
อยู่ยาวอยู่อย่างมีระเบียบก่อน
นิ่งผมจะกลับมาตรวจนะครับ หลังจากที่พวกคุณได้เรียนกับ entertain ไป ผมจะกลับมาตรวจ
เออ พี่เอ็นเร็ว
พี่เอ็นพี่เอ็น พี่เอ็น
เพิ่งรู้ว่าความแข็งแกร่งมันต้องแพ้ความอ่อนแอ
บอกว่าใครที่ติดตามน้องขนมจีนเนี่ยตั้งแต่แรกแต่น้องเข้าวงการมาเลยจนถึงปัจจุบันนี้เขาจะรู้ว่าน้องเขาเนี่ยเข้ามาวงการจากการประกวดประกวดเวทีเด็กน้อย
เด็กน้อย
เด็กน้อยน่ารักเขาใช้เพลงร็อกประกวดด้วยคือชอบเพลงร็อกตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ก็คือเหมือนได้รับการปลูกฝังจากคุณแม่ค่ะก็
แม่ชอบร็อก
ใช่ชอบเพลงร็อกคือจะฟังแบบช่วงยุคของเขาแบบไมโครหินเหล็กไฟนู่นนี่นั่นคือฟังหมดเลยแล้วเราก็เลยแบบ
ต้องฟังด้วย
ซึมซับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เป็นคนชอบฟังเพลงหลายสไตล์แต่ว่าถ้าเกิดชอบร้องก็เป็นแนวร็อกแบบมันๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาที่ซิงเกิลแรกความเจ็บไม่มีเสียง
ความเจ็บไม่มีเสียง
เป็นไงบ้างการถ่ายทำ เอ็ม วี
ก็ค่อนข้าง
ลำบากอะไรยังไงไหม
มีฉากหนึ่งค่ะคือปกติเนี่ยคนเราร้องเพลงร้องไห้เนี่ยเสียใจไม่จำเป็นต้องไปร้องใต้น้ำได้ใช่ไหมคะแต่ว่า
หนู
ไปทำมาแล้ว
หนูทำทำไม
หนูสบายอยู่ค่ะคือเหมือนมันเป็นแบบว่ากิมมิกมากกว่าที่แบบว่าความเจ็บไม่มีเสียงก็ไปอยู่ในน้ำแบบเสียใจไม่มีใครได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
ความเจ็บนี้ไม่มีเสียงจะลอยไม่ได้
พี่เอ็นอะไร
มาจากอะไรเอ็นว่าเอ็น
เอ็นเอ็นนี่นะพี่เอ็นแต่เมื่อกี้สองตัวนี้คือพี่อะไร
F มั้ง
มาอีกทีนะเตะหน้าคว่ำเลย พี่พี่คะปากไปโดนโดนอะไรมา
กินไก่มาค่ะ น้องคะ
คะ
พี่จะบอกเลยนะคะว่า ความเครียดเมื่อกี้เราสลัดมันออกไปให้หมด
อ่ะมา warm กัน warm ลุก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 
ลุกลุกลุก
พี่เอ็นน่ารักจังเลยค่ะพี่เอ็นน่ารักจังเลยค่ะพี่เอ็นคนนี้น่ารัก
เราจะมา แต่งหน้า
ให้กับน้องๆค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
มาล้อมวงล้อมวงค่ะ
ล้อมวงเลยค่ะล้อมวงเลย
หลังจากน้องๆแต่ง
ได้แต่งหน้ากันเรียบร้อยแล้ว
ไป
เจ้จะมาสอนร้องเพลง
แทนแทนตัวเองว่าอะไรเจ้เหรอ
เจ้
โอ้โหไม่ได้ดูหนังหน้าเลย
เจ้ขอแนะนำตัวก่อนแล้วกัน เจ้เนี่ยชื่อว่าซูซานค่ะ
เจ๊เนี่ยชื่อลิซ่าค่ะ เพลงของคณะเราชื่อว่าเพลง
ขนมจีน
พวกเราจะมาสอน
สอนเต้นเพลงคณะของเรา
ท่าแรกเนี่ยขนมจีนขนมจีนขนมจีนสองรอบมันจะมีท่าประจำของมันอยู่ว่า
เพลงขนมจีนพร้อมสามสี่
ขนมจีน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 น้ำยาไตปลาเขียวหวานดูดูค่ะ
จำได้ไหมจำได้ไหม
ดูช่วงสะโพกค่ะ
จำได้นะ
เขียวหวาน มันช่างแซ่บแซ่บเหลือเกินเหลือหลายค่ะคุณพี่
โอเค
โอเคค่ะ
ต่อมาหยิบ
หยิบเส้นหยิบผักใส่จาน อันนี้เป็น
เอาเนี่ย
ไว้เป็นไว้
ไว้
หยิบเส้นหยิบผักใส่จานกินแกงเขียวหวานแล้วมากินแกงป่า
ต่อมาถั่วง
ถั่วงอก
กะเพรา
กะเพรา
แตงกวา
แตงกวาให้หันไปทางซ้ายมือของตัวเองขนมจีนแกงป่า
อร่อยจัง
ดูดูดูเส้นของลำตัวค่ะ
ยังไงคะเนี่ยอ๋อ
เป็นการเบลาขึ้นมา
แล้ว
สุดท้ายก็เป็น
สีนี่คือเรียบร้อย
ใช่คือความแซ่บของมัน
นะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ถ้าน้องทุกคนพร้อมแล้ว
เรามาฝึกเต้นกันดีกว่า
อ้าวลุกค่ะ ขนมจีนพร้อมสามสี่
ขนมจีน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  ปลาเขียวหวานหยิบเส้นหยิบผักใส่จาน หยิบเส้นหยิบผักใส่จานแกงเขียวหวานกินแกงป่า
งอกกะเพราแตงกวา
ถั่วงอกกะเพราแตงกวา
แกงป่าอร่อยจังเลย เย้ เย้
อยากไปก็ไป
ดูท่าทางน้องใหม่ของเราเนี่ยจะชอบพี่ลิซ่ากับพี่ซูซานซะเหลือเกินนะครับดูสิครับแยกย้ายใส่สะโพกเต้นกันแบบสุดๆไปเลยแต่จะว่าไปเนี่ยถ้าไม่บอกผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ยว่าพี่เป็นรุ่นพี่อะ นึกว่าเป็นคนบ้าอยู่ข้างคณะเฮ้ย
ความเฮฮาหันษาของชาวคณะ SEEDSAAD ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
จะซีดจะซ่าจะฮาขนาดไหนเดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ
พี่คะตามจริงหนุ่ยมันจะผูกค่ะแต่หนุ่ยแต่เชือกมันไม่พอค่ะ
พี่ซูซานสอนน้องน้องขนมจีนตีคอง
ถ้าสอนเนี่ยต้องจับมือสอนกันแบบ
พี่ซูซานคะพ่อเป็นตำรวจ
ว้ายหนูเป็นตุ๊ดค่ะ